สุดยอด
ใช่นั่นมันแจ้งกว่ากะที่ไฟผ้ามานะแจ้งกว่าเออเว้ย
เฮียตีหน้าหน้าอ่ะ
เยี่ยมยอด
เออ
หน้าซุ่มเนี่ย
อย่างที่อี
เออ
เอาเจ้าแล้วน่ะ
ได้ละ
อ๋อแจ้งอยู่
เอาแดงแดงหน่อย
แจ้งอยู่
บรรลุนะ
เปิ้นกำหันตัวทิ้งแล้วอีก
โอ้ผมคนไปบง
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน
ไอ้นั่นแหละบซัก บซัก
รักลุงอาจารย์แล้วกะ
เป็นประจำกับ
คนบง นี่เขา
ทีม
อ๋อ
คนบงนี่เขาน่ะ
งานเมียนาย
สัก
จะมีเมนูอย่างมาแนะนำติดตามกันไป
สวัสดีครับผมโอ้โห วันนี้นะครับชีวิตคนนอกครับไอเบียร์ครับมาเอาบรรยากาศนะครับเด้อ
ม่วนอกม่วนใจขาดบ่ได้ก็อย่าคาดจื
บรรยากาศหน้าหนาว
ปัดจับปัดจับ
อ
เลขาเบียวอ่ะ
นี่ อันนี้
เลขาทุกวัน
ไม่ใช่
เอ๊ะ
มันใช่ปลาสร้อยหนองนี่นะ
เลขาเบียร์ทุกวัน
มา ซื้อของเสียเอกมา
ชื่อของบอเสียเอกมา
สูบบอ เขาจะก้อยกันสักหน่อยนะครับ นี่เขาจะมาล้องป่าบูเลยนะครับ
แต่มัน ดาวเอาเสียดายด้วยนี่มันมีแล้วก็แต่
หมดละเหยื่อป่าบูคือนี่นะครับนี่
ได้ผู้นี่
ใช่ปลาสดนะครับเป็นปลาสร้อยเลือกเอาตัวใหญ่ๆเคาะเกล็ดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น นี่ก้อยหมดกา
หมด เดี๋ยวก็ดังไฟจีจ้อยมันได้ฟิวหรอก
เดี๋ยว สโล
บรรยากาศ
สโลสโลสโล
วันนี้เขาอยู่หนองหางโปงนะครับเปิดบอกจะเปิด จอมเบ็ดนี่ประมาณเดือนกุมภานะครับกลางกุมภา น่าจะเปิดสักเดือนนะครับ ตอนนี้มันหนาวลงไปป่าถ้าจะไปกินเบ็ด
เดี๋ยวทำมาเทปมันเดี๋ยวชอบเปิดร้านช่วงนั้นนี่เปิดร้าน
นี่มันจะดังไฟปิ้งป่าเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
เอาบรรยากาศนะครับ
เปิดร้าน ขาย
ว้าตรงนี้ หน่อยขยับไปหน่อยเพื่อจะเอาเบ็ดตำนี่
กว้างไก่
ไม่ใช่มันมีติดตำกับเบ็ดอะ
เปิ่นออก
เป็น
ก้อยป่าครับพี่
กำลังกายกัน
ไปกินก้อยป่ากับยาน้องด้วยกัน
อันนี้กำลังออกกำลังตับอยู่
ออกกำลังตับ
<laughs> ตับอบอุ่น
จ้อนจ้อนคูลงเบียร์ไงดิ
ตับมันอบอุ่น
เนี่ยเบียร์กินมา เบียร์กับเอาหรือเปล่า
โสดแล้วดีดูต่างไป
ไม่รู้สิคนกับแบบนี้รู้ดิเลยอ่ะ
ดูต่างเอว หนาวดังไฟให้หน่อยครับ เส้นเบียร์เดี๋ยวลังจะเหล่าเบ็ด
กูเรื่องเรื่องไปแล้วค่ะกูไปแล้ว
น้อยๆขอสักกันนึงวะ แม่งไม่เสียบ
เสียบ
เสียบปิ้งป่า ก็ให้สักน้อยมาแล้วครับมันจะเปลืองเนาะ
มันมีเจี้ยมันขึ้นกะ นี่นะ
เคียงก็มีอันนี้เขาเก็ตแล้วกันนี่
เฮ้ยคอเก็ต
อ๋อนี่เอาปิ้ง เอาพามเอาไส้มันออกอย่าง ไส้มันจะขม
น่าตัวนี้ตัวใหญ่ตัวปิ้งตัวน้อยปิ้งอะ
เดี๋ยวนี้
ตัวไหนฮะเนี่ยมา สองตัวเอากัน
เอาตัวใหญ่ไปนะไอ้ตัวละนี่ไอ้จมเบ็ดจง เอาเป็นก้อมเลยมันต้องแกะ
ถึงกลางอีก
เออ ตุ๊บตุ๊บหน่อย
เดี๋ยวคนนวลๆหน่อย กินครบเลยดิ อะไรครบมาได้ผลมีนะ
จากนี้เป็นพินอ้อยเลยกะ
แจกบินอย่างเดียวอ่ะ
ใหญ่ลำกะเอาก้อมนี่กะ
เอกอ่ะ พอดีคำ
ขัดสิ้นขนาดนี้นะ โอ้เบ็ดวันนี้เขาใจเบอร์ 18 เกี่ยวทะลุเลย
ไม่เสียบอยู่มาอ่อนแต่อ่อนว่าพอมันโน่งเหรอเดี๋ยวปลากินเบ็ดก่อนนะพอ
ไม่อ่อนก็ไม่อ่อน 200กว่าคันแล้ว สมาชิกอบตมันได้เรียกอยู่400ปลาย นายก500ปลาย400 400นายก400กับ2 402
ข้างๆนี่นะครับข้างๆบ่อเลย ใส่บ้องใส่บ้อง
ใครไม่ได้กินนี่แต่
ขายมันปีนได้นะแข็งเลย ปีนอยู่ด้วย อยู่ตรงแป้งเลย
อ่ะไม่ผีเขียงเลย ขวา
ปาดตีอันนี้เบียร์กันนี่ เบียร์จอก
จะโดน สุดลืมมันลง เมียจมนี่ น้ำ ใส่เห็ดตีนนะ ใส่กับตัวก็ได้นะ เนี่ยล่าไว้อย่างเนี้ย
โอ้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวเอา กำแล้วก็หม้อแกงเนี่ย
ปิ้งอะ เนี่ยมาเถอะ
ต้มหัวมันสดน้ำมันห้อนเนี่ยว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ปิกไปเอาบันของหน้าเนี่ย
ปลาปิ้งปิ้งปลา
ว่าจี้
เนี่ยหมูคนเท่าปาจี
เอาปลาปิ้ง
<laughs> เอาปะปิ้งกะเอาปะจีบก็ดีนะ
ของกันเนี่ยที่เฮิร์มันเนี่ยมาแล้วมันเมาแล้วกะ
กำนั้น
บอกกับนั้นก็มาแล้ว
เออ
บ่ได้พันตองมันน่ะเนาะ
อ๋อนั่นนะ เดี๋ยว
ถ้วยน้อยจ้ะ
ใส่สิใส่ซ่าเหรอ
เออนั่นแหละใส่จูกระมังอะกะ
เดี๋ยวประชุมนะเนี่ยไอ้พงษ์
มีปวด ฮะ
เดี๋ยวประชุมนะเนี่ย
ซุปเปอร์หม้อ
เออแจ้กระโดดลืมบอก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไปประกันครับ
โอ้ตาย ขึ้น เอามาขึ้น การเทิร์นลงไป
ปรึกษาเลยกันมัน
เนาะกำนัน
จะมาทันอาจจะมาทันการ
นี่
เห็นหนักแตะเอ้ย
ไอ้ตัดละหมดละเล็กแต่มันเหี่ยวตัดกัน จุดตัวจุดเกียร์จุดคัด
เดี๋ยวมันจะมาตัน
ซื้อเล็กเลยที่ไอ้วันนึงเนี่ยอีกเหรอ นี่กูยังหมายผมพร้อมแล้ว
ตอนเราไอ้เบียร์นี่ไปลง <laughs> คนสุดท้าย
เนี่ยคิงนะมันห้ามได้ยี่คิงอ่ะ
ชนะแค่แนนเดียวอบต <laughs> เดี๋ยวนี้
เป็นประเด็นแบบเดียวเนี่ยเนยเนี่ย
น้องผมยังพอหน้าพอตามรถพยาบาล
นะ เห็นปะ 102กับ103อีกอะ
102กับ101
เออ102กับ101 คะแนน
ดอกเอาเหรอ
ไอ้เบียร์เป็นคนสุดท้ายกว่าจะไปได้เกือบ5 โมง
สั่งโห
แล้วไผ่ก็ไปเอาเข้าโรงพยาบาลนะกัน ตามเนาะ
4 โมงปลายเบียร์ไปไม่5 โมงแล้ว
เออ
เนี่ยไปทางวัด
เครื่อง
ว่าเขานัดประชุมไหนเลยว่าเขาไปเขานัดหายเซ็ตนี่ต้นนี่
ไปโฮมด้วน
นี่ใส่เดี๋ยวไอ้ครับผมดู
ปลาก้อยหมกหมก นี่ได้รับเกียรติจากกำนันมาจิ้ม
โอ้แน่นอนอ่ะ
ฝีมือเซียนเบียร์
ต้องไปเซิ
เรียนแล้วนะ
ยัน
ร์นมา3 วันก่อนเนี่ย
เดี๋ยวถ้าได้บำรุงไว้เลย
อันนี้
ไม่บอกดักปิ้งเหรอ
หอมด่วน
ไอ้นักแกมันอยาก
ระบูเขาก็ดักปิ้งนี่
มันหนาวนะ กิน
ปุ่นน่ะถ้าช่วงปุ่นน่ะกุมภาพันธ์น่ะ
มันหนาวมันเย็นปืน
ฝ่าแดงกำเลยดู
มันเย็น
เดี๋ยวต้องมาเทศ
ช่วงนี้ เมฆนัก ฝนก็บ่ตกก็ บรรยากาศข้างหนอง
นี่มาผูกอ่ะ ว่า มาผูกอ่ะ
ได้เริ่มจาก
มันเป็นหนองรองหนองบัวหนองรองน่ะ
ไว้ผี ไว้ผีเขียงติ๊ก
มันมีกุ้งอ่ะมันมีกุ้งเต้น
ไป
สะใจ
ไปเลย นี่คือ เออมะนาวแล้วเอา
จริงอ่ะถ้าเขาแปลงเป็นล็อกเป็นล็อกเนี่ยแปลงเป็นมีเก็บของเก็บอย่างไม่ห้องน้ำเพียบเลยเขา
อ่ะ
ถ้าขายดีก็ดูมันเนี่ย
สูตรนี้มันต้องกั้นมะนาวอ่ะ
มันต้องลองหนังนะลองสูตรสอง
อ๋อต้องกัน
แดงมันลึง เออ
ป่าโต้มันเด้ง
สดสด เด้ง
เนี่ย
มะนาว100 เม็ด
<laughs> เออไปเลยนะ
นี่ขาดจันมา
โอมามิ
โอ้แน่นอน
มาให้เอาไปให้
สองกระปุกคุณดู ผมว่ามี
มือ แตกบ่
นี่
ผัก
นี่เป็นห้องซอยมันเหรอ
สอย
ไม่ยังเก่าอยู่
มาอย่างเลยนะ
ที่ของเต้
สายโหด ของแต้
เออ จะได้ก็ได้มุมมาถึงลำ
บุญลาวดีอะไรกะ
หมอเราล่ะกับปากกาตาเพิ่มหมื่น
ปุ่นเอามาบ้านแล้วปุ่น เอามาบ้านอะไรอ่ะ
กะ
โอ้หมอนี่เขาเคยวาดตั้ง
ดีดีมันลงคะแนนได้อยู่เนาะ
มัน
ภาษา
ผมเอาแต่
ลงฮะ
เอิ้นแต่กะ
อะ
เขาว่าภาษาเอิ้นกำเนี่ยยกมือใส่ภาษาไอ้อะ
ที่นี่ล่ะ
ก็
ที่นี่ล่ะ
ที่มันลงนี่
ตัดตีลงกะ
พูดกับบ้านหัวบ้านลูกอะ
ครับ
ลำช้าอยู่ไหน
โก้งนี่แหละ
ภาษาไทยอยู่ห่างกับบ้านช่างสอกะ
พวกไม่ช่วยของเราเนี่ย
บ้านสองกะ
ครับ
อ๋อพูดกะ
มันซาเล้งกะเอาลง
รถเขี่ยง
ไอ้แข่งธรรมดานั่นน่ะ
ถ้าสเล็กแต่มันไปลง
ผมว่านะ
เออ อันนี้นกอย่างแดง
ก้อยเนี่ยใส่น้ำปลากันเนี่ย
นกควักอะ
กวัก ไหน
เนี่ยมันอยู่นี่ที่กุดอะ
อ๋อนกนี่กันนกหัวขวานนก
เลขาจันทร์อบจ.เชียงราย
เออมีกะมีกะมีกะ บ้านขุนบงนะกะ
สุดยอด
ใช่นั่นมันแจ้งกว่ากะที่ไฟฟ้ามานะแจ้งกว่าเออ
เพียตีนานนายอ่ะ
เต็มยอด
เออ
อย่างพริกอีก
นาซุ่มอ่ะ
เออ
เอาเจ้าแล้วน่ะ
ได้ละ
เอาแดงแดงน่ะ
แจ้งอยู่ แจ้งอยู่
เพชรบอลลูนน่ะ
เพชรมารูนละ
เอาคือกำนันจิ้มหัวกูหูกะ
มา
เออนั่นน่ะ
โอ้ยกะ
เขาทำสปอตไลท์
อืม
เอา
บ่
อืม
ใส่แล้วกันน้ำปูน้ำปลาใส่แล้วกัน
ครับใส่ครบหมดละนี่ผักกับเด้อ
ถ้ามีไฟอ่ะ ถ้ามีไฟแต่เขาจะสปอตไลท์ยิงเสาสูงเลยนะ
บักแข้งบักเขีย
อยู่เนี่ยป่ะ
เออเนี่ยกะง่ายดี เออโล
น้ำไม่ก้างน่ะเดี๋ยว
เออ
มันสวยบาง
มีมือกันแหละ
กะ
เออ
กำนันบ้านเพ่เปิ้นจะยะลูกทุ่ง
แต่นะปุ๊เหรอ
ฮะต้องปุ่นฮะ
งานมันปลาก้างแล้วนี่ มันธรรมดาเลยไปมาในซอยน่ะ
เออ
แต่สู้ยิงนั่น
เออ
ตายละจะลูกอะ
โล
ลูกกุ้งอะลูกกุ้ง
ลูกกุ้งหนุ่มลูกกุ้ง
เน็ตอยู่เนาะ
เนาะมันถ้ามีก้างหน่อย
เออ เออ
โอ้
เออมันซอยบาง
ดูกันเป็นแหลกอะเนาะ
ไอ้ที่ว่า
อันเนี้ย
บ่อกลางอยู่เพ่หมด
เออเนาะ
ไหลก้างออกเพ่หมดเนาะ เนี่ยเออ
อ๋อไล่ก้างมาตั้งหัวก่อน
เออเออ ไหลก้าง
โอ้บัธรรมดาเด้อเบ้ย
เออ
ข้าง
ยอมรับได้ครับผมนี่ปลาก้างเลยเหรอ
กลางอยู่กับเพ่หมด นี่
เออบัธรรมดา
เออ เออ
น่าจะปิกบ้านก่อนหรือเปล่า
นี่
อันนี้อยู่ในเป็นในห้องนี้
เออได้ค่ะ
โอดเข้าตัว
เนี่ยมาก้อยผาว่า
เดี๋ยวด้ามมันไหนบ้า
อันนี้โอดเข้าตัว
อืม
ฮะ ด้ามมันหายไปหมดหรอ
เออทอด
เหี้ยไปไหนล่ะ
โอ้ยอมมือมันได้เลย
เออ เอออ่ะกินข้าวห้องต้องก่อนกำนั้น
เข้าตัว เข้าตรง
มันเย็น
แต่ภารกิจหนักกว่ากับนั้นก็
โอ้ธรรมดา
การนัก
ได้ไปประชุมแล้ว
เอ้ยเหนื่อย
เลยแต่
มีกลางเนาะ
เออ เน็ตเนาะ
จะปล่อยไงน่ะเบียร์ปล่อย
เออ
ฮะ
ไงไม่วงน่ะ
ไล่ก้างมาทั้งหัวไหม
โอ้แต่ก็ปล่อยถ้าปล่อยไง
ออกมือ2 วัน
นี่
เน็ตก็
ม่วนกะ
โอ้ วิชามันดีเหรอ
มันบงเดียวนะเนาะ
ปลาก้างเลย
ปึ้งกำหันตัวทิ้งแล้วอีก
โอ้ผมคนไปบง ไอ้เริ่มแล้วมาซัก
ซักลุงงานจานแล้วค่ะ
คนบง นี่เขาคนบงนี่เขาน่ะ
อ๋อ สัก
รักยัง
เจียง
คนละลุงเอ้อยู่บงอ่ะ เอ้ แล้วกูเจ้า ว่าไม่ชอบหมดว่ะ ไอ้อย่างเว้ยมันหมดนี่หมด
อยู่ใจม่วนเนาะ
มีทุกอย่างอ่ะก็ หนุ่มเอ๋ 70หรอ
มันจะอยู่ม่วนมันจะม่วนอ่ะ
ฮะ
ฮะ เกินก้าจะป่ายปะก้า
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่เฮ้ย
ผมสั่นว่าไงอ่ะ
มาไป
อืม กล้าเลยเหรอ
ปลากลาง
ปัดเจ้าเดี๋ยวผมไปจะเจ็บคอแล้วเนาะปักไม่รู้ยุ่งเนาะ
เดี๋ยวมันซุปเรื่องลุงมันเนี่ยกับแบบ
พัดติดได้ มันไปจดเป็นตาแฮม
เอ้ไปซุป ไปผูกอ่ะเดี๋ยว
เสียมผูกนะ
ฮะ
เสียมผูกเสีย
ผูก นี่
เสียบางครั้ง
นี่เขามีของมากอ่ะเขามีคนหมู่
นี่เนาะเอา กับแบงค์ไหมเนาะ มันจะมึง
อันนี้เป็นบ้านมีนี่ ดาวเนาะ
นี่อ่ะ
ดาว
สุดเด็ดสุดเด็ดเนาะ
ไม่แต่ไม่แต่
ก้อยป่า มันไม่กิน
เลยอาจจะมันมีตัง500มีตัง
ก็
อืม
นี่ติ
โอ้
ไปละกำนันฟังมันประชุมอยู่
เฮ้ย อันนี้ถ้ารถใหม่ตั้งขึ้นว่ะ
ลูกปีคิงนะพาวเวอร์ลงไป
ไอ้
พนักแก้ว
เนย
กวน
อ๋ออันนี้
ควายดูเหรอ
นี่ไงมาตรวจการกัน
พี่น้องทางใดคณะกรรมการนะ
ลวดเห็นลวด
ฮะ
โอ้ลวดละ
รายงานตัวเลยครับ
<laughs> ตึกกำนันนั่นเหรอ
หัวใจ
สวยอ่ะ
ไอ้
สมศักดิ์
ซักปัดจับปัดจับปัดโ
เอา
ตื่นซัก
ลายพางมานี่
ต
หนุ่มมันอย่างวางนี่เขาคิดแล้ว
ซัก นี่มันตาดีแต่ว่า
โซ่หางเทคหาบุนี่
เดี๋ยว
ก็นึกว่างูหรือมันนั้นจะบุกแกงกันเนี่ย ก็จริง
จริงเหรอ
อดีตป้าไม่
เก่งกันเตี้ย
ป้าไม่เก่า อดีต
เริ่มบริษัทว่าได้น่ะ
มันบอกกับเบียร์ไปเอาติดตั้งหมาแล้ว โอ้น่ะล้างมาดี
บ่ตั้งแล้ว
ไอ้
เออ
เดี๋ยวผูกจะยึดของนกเล็กมาหมดละหายแล้ว
เปิดมัว
เออไปละ หมู่มีหน้าที่การงานทั้งหลาย
ประชุมด่วนมาละ
ไปประชุมเนาะประชุมด่วน
เงินด่วนเงินด่วน
เอาสุซักมาเต้น เห็นหน่อย
ใน หลายเหมือนกันนะนี่
เด้อ เออเจ้าหน้าที่ชลบเขา เข้มแข็ง
หบกันเหรอ
เออหัวปลอหลายอย่างนะหมวกหลายใบ
หน่วยรบพิเศษอะรบพิเศษ
เอาถือไปเลย
หมวกหลายใบ
คาราโอเกะใหม่กัน
1 2 3 4
ได้อยู่เว้ยสุดยอด เออเอาละ
มันน่ามากินซาป่าอย่างนี้นะเนาะ
เห็นเอาบรรยากาศ เดี๋ยวเม็ดกับกินป่า
มันประมาณ
เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก็โอ้เทศของแบ่งก่อน
1 2 3 4 เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม
ยะ เสียงก็จะธรรมดาเนอะนักร้องเขานะ ต้องเข้าประกวดได้ มาวันนี้ก็ลองมาเทศพอแล้วมาเอาบรรยากาศด้วยนะครับ ที่หนองหางปง นะครับ
สักอย่าง
มากินก้อย <laughs>
เหมือนเดิม
ได้กินก้อยปลากันอย่างนี้เนาะ
อ๋อโธ่สุดยอดแล้ว
อ๋อ ถือว่าโอเคนะครับ ได้ กำนันยังติดใจนะไอเบียร์
เนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรห้องตลอดทำนะ
<laughs> สุดก้อยป่ามีก้างไล่ก้าง
อืม
โอเคนะครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อัน <coughs> เดี๋ยว
ลืมแม่
ลืมว่า
ได้ทำเมินเนาะ
<laughs> โอเค ลืม สูตรยาดองลืมหมดลงแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เออ